ภาวะทางอารมณ์มีผลไหมเกี่ยวกับเรื่องของการปั้นหุ่นนะครับ ผมขอบอกตรงนี้เลยครับว่ามีผลเยอะมากครับ ซึ่งหลายๆ คนไม่เคยรู้เลยนะ มีงานวิจัยแล้วก็มีข้อมูลที่เขารองรับด้วยนะครับ ว่าเขาทำกับกลุ่มคนที่เขามีภาวะทางอารมณ์ไม่ดี หรือมีความเครียดมากๆเนี่ยบอกเลยครับว่าสิ่งที่มันจะกระทบเขาเลยคือสุขภาพ เพราะว่าฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความเครียดเนี่ยมันไหลออกมาเต็มไปหมดเลยครับ เมื่อมันหลั่งฮอร์โมนสิ่งเหล่านี้ออกมาเยอะๆเนี่ยมันก็เลยจะทำให้สุขภาพเราเสียและสุขภาพเราเสีย ไม่ต้องพูดถึงเรื่องปั้นหุ่นเลยนะครับเพราะมันไม่มีทางได้ และที่สำคัญมีฮอร์โมนตัวหนึ่งครับยิ่งหลั่งออกมาเยอะเนี่ยชื่อฮอร์โมนคอร์ติซอลมันยิ่งจะทำให้เรามีการเก็บไขมันที่บริเวณหน้าท้องนี่เยอะมากด้วยนะครับซึ่งมันเป็นฮอร์โมนที่มากับความเครียดหรือภาวะทางอารมณ์ที่ไม่ดีนั่นแหละ และที่สำคัญที่สุดมันมีผลเกี่ยวกับเรื่องของ สภาพจิตใจด้วยนะครับ เพราะคนที่มีภาวะทางอารมณ์ไม่ดีเขาก็จะหิดจิตใจห่อเหี่ยว ไม่อยากทำอะไรหมดแรงบันดาลใจอย่างเงี้ยครับ มันก็จะส่งผลในเรื่องของการปั้นหุ่นเหมือนกัน ซึ่งไม่ควรนะครับ คนที่เขาจะปั้นหุ่นได้เขาต้องรักษาตัวเองให้อยู่ในภาวะอารมณ์ที่ดี เป็นคนที่มีความ alert high energy แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขสนุกสนานกับหลาย ๆ สิ่งที่ทำอยู่ในทุก ๆ วัน รวมไปถึงเรื่องการปั้นหุ่นด้วย เช่นอย่างตัวผมเองเนี่ยพอผมเข้าสู่โหมดของการปั้นหุ่นตอนนี้ผมปั้นหุ่นกับโค้ชนะ ผมบอกให้โค้ชผมบอกมาเลยครับว่าให้ผมทำอะไร บอกให้คุมอาหารยังไง ผมยินดีทำบอกให้ออกกำลังกายยังไง จะหนักหนาแค่ไหนผมไม่เคยเกี่ยงอย่างเงี้ยครับ มันจะมี fire ในการลงมือทำตลอดเวลา และไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ อีกตั้งหลายคนที่แบบว่ามีกำลังใจและแรงบันดาลใจที่เราสามารถให้ตัวเองได้ตลอดเวลา มันก็จะสามารถเนรมิตผลลัพธ์ดีๆให้กับเราได้ โดยเฉพาะเรื่องของการปั้นหุ่นด้วย ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ